โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมชื่อเด็กชายไซยานาราครับผม <laughs> ตอนนี้เรามาดูว่าเราใช้ mix สองตัวนะครับ ต่อเข้ากัน mix M32R นี้ตอนนี้อ่า step box หนึ่งนะครับ เรา A นะครับเราใช้กับ step box บนเวทีใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เอา X32 จะมาเปิด multitrack เข้า M M32R แล้วก็เสียบสายแลนโดยการเสียบสายแลนดูครับสายแลน
อย่าลิ้นพันเด้อเวลาอธิบายอย่าลิ้นพัน
ครับผม เอาพุทตัวนี้เราใช้แลน A ใช่ไหมครับ ของ X32 Rack แล้วก็มาต่อที่อ่า AES B ของ MIDAS ถ้าเสียบเข้าไปแล้วอาจารย์หนุ่มเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้มันเป็นใช้ได้งานไหมนะใช้งานได้ไหมครับ
เหี้ยแล้วไฟดับ
ทำไมต้องต่อ UPS นะใช้งานได้ไหมครับ ตอนนี้ใช้งานไม่ได้ใช่ไหมครับ
บ่ได้แล้ว
ไฟดับเนาะ
ไปแล้วมั้งนี่
ไฟสิดับบ่ต้องผมจำตัวผมจะดับ
เอามาดูครับมาดูครับ มันเป็นสีแดงใช้งานยังไม่ได้นะครับ
วอนไปแล้วบ่นอเบเกอร์
ตัวนี้มันเป็นสีแดงใช่ไหมครับ เป็นไม้ปกติถ้าเสียบสายแดงเข้าไปจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นสีแดง
ตอนนี้เป็นสีสีแดงอยู่ใช่
เราจะเอาตัวไหนเป็นแม่หรือเป็นน้องครับ เอาตัวนี้เป็นเป็นตัวหลักใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นรอง แล้วกดนะครับดูการกด set up นะครับ แล้วก็เอาตัวที่ click quick square คือซอสใช่ไหมครับ คลิกซอสใช่ไหมครับ แล้วก็กดว่า
ไปเช็คเบิ่งไม่ได้มันตัวใดดับ
เป็น A ครับ ดูครับมันจะเป็น B เป็นสีเขียวไหม
บ่แม่นหมายถึงว่ามันมันขาดอีกบ่หั่นน่ะจะต้องมาจมอีกที่หั่นน่ะ
อ่า
มันขาดฟิวบ่หั่นน่ะ
มันฟิวกันได้ข่าวแน่นอน
นั่นดับเลยมีดับเลยได้บาดนี้
ตัวนั้นที่มันดับ
แม่น
ต้องเสียบ UPS จะดีกว่าครับ มันกับบ่ทนนี่ก็ว่านะมันต้องมันกินไฟหลายเดี๋ยว
อีกว่านี่ได้อื้อหือเส้นเนี่ย
รับเฮ้ยดับเบิดรับเบิดก็จะสายต่อตรงก็ยังรับเนาะต่อตรงเลยมาไม่ได้ผ่านฟิวดิมันรับเบิดเลย
เนี่ย
มันรับเบิดสมองยโสนี่มัน
เบเกอร์ตัวนั้น เบเกอร์ตัวนั้นน่ะอย่าว่าบ่ผ่านฟิวผ่านคือเอา
ตัวไหน
ตัวนั้นล่ะที่เจ้าเกาะไว้นั่น
ตัวนั้นมันต้องมาแต่บ่ได้ผ่านเขาฟิวได้
มันบ่ได้ลงมาหันโดยตรงแน่คอยก็คิดคือเจ้านั่นน่ะที่แรกมันอ้อมกลับขึ้นไปอีกแล้วว่าตัวไฟผีบ้าบ่อีหยังเป็นตัวจังซั่น
บ่ ไฟมันยโสเป็นสิละ
มันเป็นแต่หม้องเดียวนี่ล่ะ
บนบ่เป็นเลย
สิ่งเลยโอ้
เดี๋ยวผมผมใส่ไฟก่อน
ตอนนี้ไฟดับนะครับ มิกตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ
ไปได้ปะ
X32 เรายังใช้ได้อยู่เพราะว่า
ไปตลาดใส่ไปเยี่ยมท่านแล้วอยู่
ใช้
ผมแป๊บกัน
UPS นะครับผม
ผมแป๊บกันเลยว่าไรโดนนึกว่านะนี่
ไปหยังตลาดนั่นน่ะ ไปซื้ออีหยัง
บัวขาว
น่าเสียขาว
มิกกับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็มีแบตสำรองนะครับ มีแบตในตัวมันนะครับผม มันก็เลยไม่ได้ดับไม่ดับ
โอ้ยสิ่งเลยว่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้
เราจะเอา MIDI ตัวนี้มาเสียบเข้ากับ UPS เราครับ โอ้ UPS กันเสียบไปกันเข้านั้นกับเบิร์ดคือเก่าเนาะครับเนาะ
แม่น
Apple Apple นะครับ Apple
ก็จะไปเสียบตัวไหนน้องมึงส่วนเห็นไหม
M32 ก็ Apple
นี่มาตัวอาจารย์
X32 ตัวนี้ก็ Apple นะครับ ใส่ Apple เนี่ย
ไปมา
อะโอเค
หมดแล้วไหมก็ว่า
ตอนนี้เราใช้ power supply เหมือนกันนะครับอ่า
สัญญาณเครื่อง
ตอนนี้เราจะลองมาดูมิกนะครับ
ฮัลโหลครับแม่นเบอร์พี่ต้อยป่ะครับ
อะ
พี่ต้อยรถฮอดใจแล้วครับ ผมสิไปเอารับเอาของครับ ของฝากมาจากอุบลครับ
เข้าแล้วครับ
อ่า ตอนนี้นะครับเข้ามาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ครับเขียวแล้วครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับผม
หน้าให้ไงเนาะโอเคครับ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 ผมครับครับครับ
อะ มาดีเทค
อยู่ไอ้จานตุ้ยไอ้ตุ้ยอยู่ไม่ใช่หันนี่ที่ไหนบอกมันถือมาหาผมไปเลย
เข้าแล้วครับ
รีพากันไปเอาของ
แต่ว่าตอนนี้เราจะปิดเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่าเราทำไปอีกแป๊บนึงแบตมันก็จะหมด
เดี๋ยวไอ้แบบเดี๋ยวมันสิเบิดอันตราย
แล้วเขาแยกปิดเครื่องก่อนนะครับผม
โอเค ขอบคุณครับ
ก่อนปิดเครื่องนะครับกดอย่างนี้ครับ set up แล้วก็กด shutdown นะครับ ตามหน้าการกด shutdown จะปิดเครื่องนี้เลยครับตามหน้าการนะครับนะ
เอ่ออยู่การ์ด
สามารถปิดได้เลยครับของอ่าของนี้ไม่ต้องรอครับปิดได้เลย
จบคลิปนะจบคลิปนะจบคลิปหน่อย
ครับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับ
มียังไง
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำกันใหม่ครับรอให้ไฟมาซะก่อนนะครับ
เอาไทยไทยคลิปอาจารย์ไทย
ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube อาจารย์พันธ์นะครับผมยังคืออาจารย์พันธ์เกินมหาพันธ์ครับผมแล้วอยากเกินไหวโหดครับขั้นตอนเบิร์นซาซากับพ่อได้อยู่มหาพันธ์กันเอินไม่ไหวมหาพันธ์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 อะไรครับเจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย